สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำไอติมมะม่วงอร่อยๆไว้ทานกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้ไม่ต้องใช้เครื่องทำไอติมเลยนะคะ ส่วนผสมก็น้อยและทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ ส่วนผสมจะมีมะม่วง นมข้นหวานและนมกล่องเพียงเท่านี้เองค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากผ่ามะม่วงแล้วขูดเอาแต่เนื้อมะม่วงออกมานะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้รวดเร็วด้วยค่ะ และมะม่วงที่ใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ จะใช้เป็นมะม่วงอกล่องหรือมะม่วงสุกพันธุ์อื่นก็ได้นะคะ แล้ววันนี้จะใช้มะม่วงอยู่ 4 ลูกค่ะ หน้าร้อนแบบนี้มะม่วงราคาถูกมากๆเลยนะคะ และมีกันเกือบทุกบ้านเลยค่ะ นำมาทำไอติมมะม่วงหวานเย็นชื่นใจคลายร้อนได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เนื้อมะม่วงชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ นำใส่ภาชนะที่มีฝาปิด หรือจะใช้แรปก็ได้ค่ะ จากนั้นนำใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็ง แช่ไว้ 4-6 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็จะได้เนื้อมะม่วงที่แช่แข็งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะนำไปปั่นค่ะ พอใส่เนื้อมะม่วงลงไปแล้ว ตามด้วยนมจืดค่ะ จะใช้เป็นนมกล่องแบบนี้ หรือจะใช้เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ก็ได้นะคะ และนมข้นหวาน นมข้นหวานใช้ 50 กรัมค่ะ ถ้ามะม่วงเรามีความหวานอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่นมข้นหวานก็ได้นะคะ หรือถ้ามะม่วงมีรสเปรี้ยวนิดๆ ก็ให้ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ปั่นมะม่วงจนได้เนื้อละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็นำใส่ภาชนะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ช่องแช่แข็งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็งไว้ 4-6 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เนื้อไอติมมะม่วงของเราก็แข็งแล้วค่ะ สำหรับเนื้อไอติมก็จะมีความเป็นเกล็ดละเอียดละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวมูนแล้วราดน้ำกะทิลงไป อร่อยฟินเลยค่ะ สำหรับความหวานก็กำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานมากจนเกินไป ทานแล้วสดชื่นคลายร้อนได้เลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ ไอติมมะม่วงทำง่ายๆแบบนี้ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ